วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะครับผมบิวกิ้นก็
ครับผมนี่
จริงๆบอกว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นไปกับกับทุกๆคนเลย เพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่าการมีน้องเข้ามาก็เป็นเหมือนแบบเราเหมือนเราอยู่โรงเรียนเดิมมานานแล้วอะไรเงี้ยการที่มีน้องๆเอ่อนักนักเรียนใหม่เข้ามาหรือเป็นมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเรารู้สึกสดชื่นขึ้นกระชุ่มกระชวยขึ้นเราอยากที่จะแบบทำงานมันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่
เป็น senior
ค่
น้องมา
แล้ว
ะ
เรียกว่าเป็น senior รับน้องใหม่ยังไงบ้างคะ
ดีใจดีใจ ฮะ
พี่แบร์รับน้องใหม่ยังไงบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แบบคุยกับน้องปกติ แล้วก็ทำงานด้วยกันก็แบบสบายใจกันครับ ไม่มีอะไร
เป็นครั้งแรกปะคะพี่แบร์ที่ได้ร่วมงานกัน
ใช่ครับครั้งแรกที่ทำงานกับน้องครับ
อย่างตัวบิวกิ้นเองอะครับได้มา
บิวคิดเป็นไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นนะครับจริงๆครั้งแรกที่ที่รู้ว่าจะได้จะได้มาทำงานกับทาง Daikin แล้วก็กับพี่ณเดชน์เนี่ยจริงๆตื่นเต้นมากเพราะว่าทั้งทั้งตัวแบรนด์ Daikin ที่จริงๆเขาก็มีอยู่กับมานานอะไรเงี้ยรวมถึงพี่ณเดชน์ที่เหมือนกับว่าพี่ณเดชน์สำหรับเราเหมือนทุกๆคนอะไรเงี้ยก็พี่ณเดชน์ก็คือพี่ณเดชน์อะไรเงี้ยมองเข้ามาเราก็จะรู้สึกว่าเขาแบบตามมานานเห็นเขามานานแล้วเขาแบบยิ่งใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาแบบน่ารักน่ารักมากอะไรเงี้ยพี่ณเดชน์แบบน่ารักแล้วก็เป็นกันเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบ
อืม
พูดยังไงอะใส่ใจละเอียดเล็กน้อยเรารู้สึกว่าพอเข้ามาถึงทำงานกับพี่ณเดชน์แล้วก็ทีม Daikin ทุกคนก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็แบบสบายตัวมากๆ
ถูกใจคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ไหมคะสี
ชอบเลยครับชอบเลยเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นคนที่ขี้ร้อนอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของฝุ่นอะไรเงี้ยผมก็เป็นภูมิแพ้แบบขนาดหนักอะไรเงี้ยเรื่องไรฝุ่นอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่
อืม
ค่ะ
แบบถามเข้ามาเราก็จะแบบมีข้อมูลเบื้องต้นอยู่แล้ว พอได้แบบมาเรียนรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ก็ดีใจแล้วก็เราก็ยินดีที่มาร่วมงาน
อืมอ่ะฝากแล้วกันค่ะเอาพี่ใหญ่ก่อนพี่แบร์ฝากก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่บิวกิ้นฝากต่อ
ครับ ครับก็เอ่อฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อแคมเปญนะครับผมของ Daikin นะครับ Perfect the Air นะครับผมเอ่อก็จริงๆแล้วรอบนี้ก็มาพร้อมกับอ่าหลายๆเอ่อโปรโมชั่นหลาย ๆ ตัวนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนถ้าใครที่กำลังนะครับกำลังจะเข้าหน้าร้อนนะครับกำลังจะหาแอร์สักเครื่องหรือจะเปลี่ยนแอร์ใหม่ครับผมก็เดินเข้าไปได้เลยครับที่ Daikin ครับผมรับรองว่าถูกใจครบทุกฟังก์ชันแน่นอน
กินครับ
ค่ะกินค่ะ
ครับผมก็อย่างที่พี่ณเดชน์บอกเลยครับจริงๆแล้วแบบประเทศไทยเรามันแบบเมืองร้อนนะเรื่องแบบเครื่องปรับอากาศหรือว่าความเย็นอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนความสุขเล็กๆน้อยๆของของของชีวิตเราอยู่แล้วผมว่าการได้แอร์ที่เย็นดีเย็นเร็วแล้วก็ประหยัดไฟแล้วก็เย็นทั่วถึงอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องของความสะอาดด้วยผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราแบบควรจะให้ความสำคัญแล้วก็อยู่ใน
ค่ะ
ใช่
ชีวิตประจำวันเราอยู่แล้ว